หลังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับพรกนิรโทษกรรมบุคลากรทางการแพทย์ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพรกฉบับนี้โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่มองว่าคนที่ได้ประโยชน์อย่างแท้จริงอาจไม่ใช่ผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าแต่เป็นฝ่ายบริหารที่จะได้ประโยชน์และไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบจากการบริหารจัดการวัคซีนที่ผิดพลาดในช่วงที่ผ่านมาหากพรกฉบับนี้ถูกบังคับใช้
ก็คือเป็นพรกที่แอบอ้างเอาคนด่านหน้าบุคลากรที่อยู่ด่านหน้าที่ทำงานกับคนไข้โควิดจริงๆเนี่ยมาบังหน้าเพื่อที่จะ สอดไส้คณะกรรมการการจัดหาวัคซีนให้ถูกนิรโทษกรรมไปด้วยจากการจัดหาวัคซีนเอาจริงๆเนี่ยคือเขาก็มีการนิรโทษกรรมให้หลายๆกลุ่มทั้งคนแพทย์พยาบาลบุคลากรด่านหน้าคนที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเจ้าหน้าที่ต่างๆในส่วนภาคส่วนต่างๆแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยมันมีกฎหมายคุ้มครองรองรับอยู่แล้วสำหรับเจ้าหน้าที่เขามีการคุ้มครองเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำการรักษาคนไข้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าทำการรักษาคนไข้แล้วเนี่ยไม่ได้มีความประมาทเลินเล่อร้ายแรงที่พิสูจน์ได้เขาจะมีการคุ้มครองโดยกฎหมายอยู่แล้วว่าจะไม่สามารถฟ้องร้องได้โดยตรงจะต้องแบบมีการแบบทำเรื่องฟ้องร้องผ่านทางโรงพยาบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขเป็นเป็นผู้รับฟ้อง อันนี้ก็เป็นกฎหมายที่มีอยู่แล้วตั้งแต่เดิมส่วนทางเอกชนเนี่ยก็มีพรกของปีสองห้าห้าเก้าครับที่จะคุ้มครองตรงนี้อยู่แล้วซึ่งถ้าถามว่าคนที่ทำงานด่านหน้าเนี่ยเขาทำงานอย่างเต็มที่เขามีมีการดูแลอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยเขาจะกลัวอะไรครับคือถ้าเขาทำงานอย่างโปร่งใสเขาทำงานกันอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไปกลัวไหมว่าจะถูกฟ้องร้องหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ายังไงภาครัฐเขาคุ้มครองอยู่แล้วจากพรบฉบับเก่า แต่ตอนนี้มันมีการออกอันนี้ออกมาซึ่งอ้างว่าจะให้ด่านหน้าทำงานได้อย่างมีความสะดวกใจมากขึ้นแต่ทำไมถึงมีข้อเจ็ดที่ระบุว่าคณะกรรมการในการจัดหาวัคซีนรวมถึงคนที่รัฐแต่งตั้งมาเนี่ยจะพ้นผิดไปด้วยย้อนหลังไปถึง มีนาคมปีที่แล้ว เนี่ยครับมันคือข้อสงสัยว่าสรุปแล้วเขาเอาด่านหน้ามาหากินสอดไส้เพื่อที่จะให้พวกกลุ่มคนที่มี การกำหนดแนวทางนโยบายเนี่ย รับโทษพ้นผิดไปด้วยหรือเปล่า
ถ้ามองมองตัวกฎหมาย ประมาณนี้ครับที่ที่เขาที่เขาออกมาก็ลักษณะจะเป็นการคุ้มครองผู้ที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์ที่มันวิกฤต เพราะว่า ด้วยทรัพยากรที่จำกัดนะครับด้วยกำลังคนที่จำกัดเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานปกติ ในการให้การรักษาพยาบาลนะครับซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็เลย ที่ผ่านมาก็จะอาจจะมีอาจจะมีการออกกฎหมายลักษณะนี้เข้ามานะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ ทุกคนก็ติดใจที่ข้อเจ็ดเหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ซึ่งในภาวะที่บุคลากรด่านหน้ากำลังต่อสู้กับโรคระบาดและทำงานอย่างหนักนั้น ก็มีคนทำงานไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายของฝ่ายบริหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารจัดการวัคซีนที่หลายๆฝ่ายมองว่าเป็นการบริหารที่ผิดพลาดจนเกิดการระบาดแพร่หลายเป็นวงกว้างและมียอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงอย่างที่เป็นอยู่ ซึ่งพวกเขามองว่าฝ่ายบริหารควรจะออกมารับผิดชอบกับการบริหารจัดการที่ผิดพลาดไม่ใช่ออกพรก.เพื่อปกป้องตัวเอง
ถูกต้องครับต้องควรจะต้องมีการออกมารับผิดชอบต่อการตัดสินใจผิดพลาดครั้งนี้ไม่ใช่แค่คณะผู้บริหารเท่านั้นรวมถึง คุณหมอที่อยู่ในทีมงานนั้นด้วยที่เขาให้ข้อมูลทางด้านวิชาการที่ ไม่ได้มีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอแล้วจริงๆเขามีข้อมูลอะไรออกมาเยอะแยะมากมายแต่คุณก็ยังเชียร์ที่จะไปฉีดวัคซีนเชื้อตายคุณยังเชียร์ที่จะไปฉีดวัคซีนที่เป็นหมาตัวเดียวเช่นแอสตราเซเนกาแบบเนี้ยโดยที่คุณไม่มีความพยายามที่จะให้ข้อมูลทางด้านของวัคซีนอื่นๆเช่น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีงานวิจัยออกมาต้องเยอะแยะมากมายรองรับว่ามันสามารถที่จะ ต่อต้านเดลต้าได้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้
ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่สิ่งที่จะมา ขอให้ยกโทษ ขอให้นิรโทษ หรือว่าเอ่อบอกว่าเอ้ยมัน ไม่เป็นไรหรอก นะไหนๆก็หยวนหยวนกับด่านหน้าไปแล้วก็เอ่อเหมาพวกนี้ไปด้วย มันก็มันก็ดูไม่ยุติธรรมนะเพราะว่าทุกคน อยากเห็นความรับผิดชอบตรงนี้ที่สุดแล้วผมคิดว่านะครับแล้วก็จะมาออกอะไรแบบนี้เพื่อหนีความรับผิดชอบอาจจะดู ดูอาจจะไม่โอเคสำหรับทุกคน
และนี่ก็เป็นเสียงจากคนที่ทำงานใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ถึงร่างพรก.ฉบับนี้ และพวกเขาก็มีคำถามในใจว่าถึงเวลาหรือยังที่ฝ่ายบริหารจะออกมายืดอกแสดงความรับผิดชอบกับการบริหารจัดการที่ผิดพลาดในช่วงที่ผ่านมา